สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกแนะนำสถานที่ทำงานแบบง่ายๆกันค่ะ เผื่อเพื่อนๆเอาไว้ใช้ต้อนรับ visitor หรือพบปะผู้ร่วมงานค่ะ โดยเราจะให้ ChatGPT ช่วยทำเนื้อหาการแนะนำหน่วยงานเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ ก่อนจะแนะนำแผนกหรือหน่วยงานที่ทำงาน เรามาเริ่มต้นคำทักทายและการแนะนำตัวเองแบบสั้นๆกันค่ะ โดยพูดกับ ChatGPT ว่า
สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะแนะนำบทบาทหน้าที่และสถานที่ทำงานเป็นภาษาอังกฤษ โดยฉันจะพูดเป็นภาษาไทย แล้วคุณช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฉันได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยินดีแปลให้นะคะ อยากจะแนะนำอะไรก็เชิญเลยค่ะ
หากหน่วยงานหรือสถานที่ทำงานเราเป็นชื่อเฉพาะ ให้เราพูดชื่อหน่วยงานเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยได้เลยค่ะ เพื่อที่ว่า ChatGPT จะได้เรียนรู้และพูดชื่อได้ถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออลิสา ฉันทำงานที่หน่วยเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ Learning Technology Unit คณะศิลปศาสตร์ School of Liberal Arts มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี King Mongkut's University of Technology Thonburi
Hello, my name is Anissa. I work at the Learning Technology Unit in the School of Liberal Arts at King Mongkut's University of Technology, Thonburi.
จากนั้นบอกบทบาทหน้าที่และสมาชิกในทีมลงไปค่ะ
ฉันทำงานด้านสื่อสารองค์กร และงานสนับสนุนเทคโนโลยีการเรียนการสอนค่ะ
I work on public relations tasks as well as supporting technology for teaching and learning.
ในทีมของเรามีสามคน
Our team has three people.
และทำงานร่วมกับอาจารย์ นักศึกษา และเจ้าหน้าที่ค่ะ
I work together with lecturers, students, and staff.
และกล่าวปิดท้ายค่ะ
หากท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับหน่วยงานของเรา สามารถสอบถามได้เลยค่ะ ทางเรายินดีช่วยเหลือค่ะ
If you have any questions about our department, feel free to ask. We're happy to help.
ทีนี้เราลองมาให้ ChatGPT รวมเนื้อหาทั้งหมดกันค่ะ
คุณลองช่วยพูดเนื้อหาทั้งหมดรวมกันเป็นภาษาอังกฤษให้ฉันฟังได้ไหมคะ
Of course. Here it is all together in English. Hello, my name is Anissa. I work at the Learning Technology Unit in the School of Liberal Arts at King Mongkut's University of Technology, Thonburi. I handle public relations tasks and support technology for teaching and learning. Our team has three people, and we work together with lecturers, students, and staff. If you have any questions about our department, feel free to ask. We're happy to help.
นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆในการพูดกับ ChatGPT ที่ช่วยเราแปลเนื้อหาการแนะนำสถานที่ทำงานเป็นภาษาอังกฤษค่ะ หากเพื่อนๆมีรายละเอียดเกี่ยวกับงาน หรือสถานที่เพิ่มเติม ก็สามารถบอกกับ ChatGPT ได้ค่ะ โดยค่อยๆพูดทีละประโยค ไม่ยาวมากเกินไปค่ะ เมื่อเราได้เนื้อหาออกมาแล้ว ก็ลองนำไปพูดกับ ChatGPT เพื่อฝึกการออกเสียงให้คล่อง และสร้างความมั่นใจขึ้นค่ะ ฝึกบ่อยๆ จะช่วยให้เราเก่งภาษาอังกฤษขึ้นได้แน่นอนค่ะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดบทเรียน English for Workplace ได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ เพื่อเอาไว้ฝึกพูดกันค่ะ ในคลิปหน้าเราจะมาลองฝึกสนทนากันในสถานที่ทำงานกันค่ะ เพื่อนๆรอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ